สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชม ช่องสมาคม ชาแนล เป็นกำลังใจให้กับช่องสมาคม ชาแนล มาโดยตลอด วันนี้คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะ มาให้ ข้อมูลเกี่ยวกับการคัดเหรียญ วันนี้ช่องสมาคม ชาแนล ได้ รับการติดต่อจากลูกค้า หมู่บ้านน้ำหยอดเหรียญ ให้ไปแลกเหรียญ ก็คือเหรียญสิบบาท จำนวน เจ็ดพัน บาท ก็ไปแลกมาคัด นะครับเหรียญที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปนี้ เป็นเหรียญที่เราไปแลกมาจากลูกค้าจำนวน เจ็ดพัน บาทแล้วก็มาคัดเสร็จแล้ว นะครับ มาคัดเสร็จแล้ว ได้อะไรได้แบบไหนอย่างไร นะครับ เราก็จะมา ให้ข้อมูลนะครับในเรื่องของการคัดเหรียญ ว่าหายากหรือหาง่ายเหรียญที่เราได้นะครับ เหรียญที่เราได้นะครับก็ จะมีอยู่สามเหรียญนะครับที่เราคัด จากเหรียญจำนวน เจ็ดพัน นะครับ เหรียญแรกที่เราได้นะครับก็เป็นเหรียญที่ นะครับมีเรือนะครับเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่ นะครับไม่ใช่ไม่ใช่มีเรือนะครับเป็นเหรียญเนื้อเกิน นะครับ เหรียญพระเศียรใหญ่ของรัชกาลที่เก้า นะครับปีพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เราคัดได้นะครับในจำนวน เจ็ดพัน เหรียญตามที่ เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ก็เป็นเหรียญเนื้อเกินหนึ่งเหรียญ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ กล้องก็ไม่ซูม นะครับ นี่นะครับก็คือ เหรียญที่เราคัดได้เป็นเหรียญเนื้อเกิน นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นเหรียญพระเศียรใหญ่ของรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญที่สองนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเกินเช่นกันต้องขอบเสื้อด้านล่าง ก็เหรียญนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ด นะครับ เป็นเหรียญเนื้อเกินเช่นกัน นะครับเราก็ได้สองเหรียญนะครับสำหรับเหรียญเนื้อเกิน จากเหรียญ เจ็ดพัน บาทนะครับ เหรียญที่สามนะครับ เราก็ได้เหรียญ ปีพศ เอ้ยเหรียญมีเรือ นะครับ ได้เหรียญมีเรือ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าอีกหนึ่งเหรียญ นะครับ จากเราคัดเหรียญนะครับในจำนวน เจ็ดพัน บาทไม่ใช่สามเหรียญสิครับสี่เหรียญสี่เหรียญนะครับ จำนวน เจ็ดพัน บาทคัดได้สี่เหรียญนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกเหรียญหนึ่งก็คือ เหรียญปีพศหายากนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ จากเหรียญที่เราแลกมาคัด นะครับเราก็คัดเสร็จ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ ติดตามรับชมกันนะครับ คัดได้สี่พศ เป็นเหรียญเนื้อเกินสองพศ เป็นเหรียญเนื้อเกินสองเหรียญ แล้วก็เป็นเหรียญมีเรือหนึ่งเหรียญ แล้วก็เป็นเหรียญพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หนึ่งเหรียญ นะครับ คัดได้ สี่เหรียญนะครับก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ รับชมกัน สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้พบคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ